และนี่ก็คือ Love Pride Parade สองพัน คือ the first ever longest parade.
พี่ป้าอินเด็กผมขอเชิญหน้าไปเอ่อหน้าเต็นท์ วี พี นิดนึงนะครับ
นี่แล้วก็ลูกชายครับปี
โอเคเรียบร้อยไหมคะ
ขออนุญาตด้านหน้าครับ คุณท็อปครับขออนุญาต
คุณท็อปครับขออนุญาตกล้องหลังด้วยนะครับคุณท็อปครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ของนายเรา
เราขึ้นคันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเช็คให้นะคะเพราะพี่นำไปค่ะ
ต้องไปถ่ายกันเราก่อนว่า
สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ
ใครไหนมันไหม
เดี๋ยวจ้า พร้อมนะจ้า พร้อมนะจ้าสาม
ขอวิดีโอหนึ่งทีครับก็มีหนึ่งทีนะครับโอเคครับผม
กว่านะ เพราะว่ารู้ว่าร้อน
ครับ โอ้ คุณพี่ครับคุณพี่เดินมาเลยครับคุณพี่ครับเดินมาเลย
ขยับหน่อยครับขยับหน่อยครับ
คุณถาปณีครับ ขออนุญาตคู่ครับ ครับข้างเวทีครับ มองครับหนึ่งสองสามครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้คนรวมไปถึงนะฮะความกลมเกลียวและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพวกเราคนไทยทุกๆคนนะครับผม
ค่ะ และความภาคภูมิใจใน
นี่แหละฮะนี่คือสีปรบมือนะฮะแห่งความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยทุกๆคนครับ
รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณภูมิธรรม เวชยชัย
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้ท่านนายกค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนายเศรษฐา ทวีสินครับ
ร่วมใจของภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงทั้งเครือเครือข่ายภาคี รัฐบาลให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพและการสร้างความเท่าเทียมให้แก่ผู้คนผู้คนทุกกลุ่มทุกสังคม โดยชาว แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส เป็นกลุ่มคนที่รัฐบาลไม่เคยละเลย และ ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส ทุกๆท่าน นอกจากนี้รัฐบาลยังพร้อมใช้การสนับสนุนเทศกาล Pride เป็น
Love Equality และ Peace ครับ
ใช่ค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะเนี่ยคนแบบออกไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ผู้มาร่วมงานวันนี้นะคะ กล้องตรงกลางที่ยกมือนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
นะครับและประชาชนทุกท่านนะครับ โอเค ขออนุญาตภาพนิ่งเดี๋ยวผมนับหนึ่ง สอง สาม สอง สามเย้ และนี่คือ Love Pride Parade สองพัน โอเค โอเค เย้
และนี่นะคะคือ Love Pride Parade สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
จะทำพิธีเปิดนะฮะขบวนของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกท่านที่ต้องขึ้นรถบนขบวนพาเหรดนะคะ ขอให้ไปประจำที่รถ
หนึ่ง และนี่ครับคือ Love Pride Parade สองพัน
เริ่มกันแล้วนะคะสำหรับขบวนพาเหรดที่ยาวที่สุดในเอเชียของเรานะคะ เราจะเริ่มเปิดความสนุกกันด้วย
โอเคนะครับ เดี๋ยวท่านนายกนะฮะและคณะรัฐมนตรีนะครับ จะขึ้นไปถ่ายภาพร่วมกันนะครับ บนรถขบวนของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือหัวขบวน the first ever longest parade นี่คือโมเมนต์ประวัติศาสตร์จริง ๆ นะครับพี่ก๊อฟครับ
พี่เอาบอกนายกคุณมาจากอีสานแรงไม่ตกเลยนะคะโบกธงปลิวไสวมาก
โอ้โหแรงดี นะไปร่วมกิจกรรมกันได้ที่เบญจสิรินะครับมีกิจกรรมเยอะมาก
ใช่ตอนท้าย เรายังมีกิจกรรมเยอะด้วยมี after party ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วมี after party ด้วยนะครับวันนี้ที่ M Sphere นะครับชั้นห้านะครับที่ M Tower โอ้โห
มาแล้ว
นี่คือนะฮะโรลส์รอยนะครับผม คุณแอนโทเนียนะฮะ Miss Universe ไทยประทุนคลาสสิกจาก เอ็ม จ
สวยีมากอุ้ยรถก็สวยคนนั่งพานำโดยแอนนาเสืองามเอี่ยมนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะ และ Next Universe Junior S นะคะ
นี่สวัสดีครับนะฮะคุณแอนนาเสือ
แอนนาแอนนาเสือแอนนาเสือ และ Miss Global Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
มากับรถประทุนคลาสสิกมอร์แกนครับ
ค่ะ
นี่นะฮะมีคุณนะฮะนาตาเลียเพลียแคมนะฮะ Universe is You สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มากับ Mercedes-Benz นะ W เมื่อสักครู่เอ่อเมื่อสักครู่นะครับ มีคุณแซมมี่ศิรพัฒน์สอนด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ จากสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยที่ส่งรถคลาสสิกแล้วก็ส่งคุณค่ามานะคะ
โอ้โห และคันที่ เจ็ด ของเรา Beauty Queen นะครับ มีเหล่าผู้เข้าประกวดนางสาวไทยและ Mister Global ครับ ยิ่งใหญ่มากๆ
โอ้ยตอนนี้นางงามไปแล้วมาทางกีฬาบ้างไหมคะ สายกีฬาสายกีฬา
เรานักกีฬานี่มีคนที่อยู่ประจำขบวนโอ้โห คันนี้นักกีฬาโอลิมปิกทั้งนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โห โอ้คันนี้นะครับ
ต่อไปคันต่อไป Amazing ค่ะ
เย้ และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่นะครับผมนี่เรียกว่ามีความสำคัญมากเป็นตัวแทนการเฉลิมนะการผ่านร่างพรบสมรสเท่าเทียมให้กับประเทศไทยด้ว
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะ
ย
เราประเทศไทยกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ค่ะ
ที่มีกฎหมายแต่งงานของเพศเดียวกันค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะก็ยังอยากจะยกระดับสังคมนะคะ ให้สังคมนะคะ มีสิทธิเสรีภาพค่ะ แล้วก็มีความเท่าเทียมทางเพศค่ะ ไม่ว่า จะสังคมไหนนะคะ ควรที่จะมีการมั่นใจหรือว่าการ respect ความเป็นมนุษย์
Out, no doubt. Fire to the flame, don't be burning me out. I'm the nigga that she told you not to worry about. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, give me
เต้นตามมานะคะเต้นตามได้เลยค่ะ
I.
ขอเสียงหน่อยเร็วอีกสองขอเสียงหน่อยเร็วสำหรับคนที่กำลังจะถูกเช็คได้ขอเสียงหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ Thank you for support gender equality นะคะเรานะคะจะทำให้ทุกสังคมค่ะ ทุกพื้นที่นะคะ Welcome everyone to Thailand ค่ะ and thank you for support gender equality นะคะ Please proud of yourself ค่ะ proud of your gender. Every gender นะคะ have human right นะคะ have humanity นะคะ You is a uh, please proud of yourself นะคะ รักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรัก
Everyone to P G and welcome everyone to Thailand!